วคืนนั้นเองเล็บมือเล็บเท้าน้องเนี่ยเริ่มคล้ำทันทีใต้ตาก็คือคล้ำดำจากนั้นน้องทิ้งตัวไม่รู้สติเลย วันนี้นะคะก็คือขอมาเล่าภัยอันตรายใกล้ตัวที่อาจแบบเกิดขึ้นกับทุกคนโดยไม่รู้ตัวน้องไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนวันที่ 18 ที่ผ่านมาน้องของก้าวเองเนี่ยได้ไปกินหมูกระทะกับครอบครัววันที่ 20 นะคะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งแบบวันที่ 26 เนี่ยน้องเริ่มมีอาการซึมๆแล้ววันที่ 27 ก็ไปโรงเรียนตามปกติแต่ว่ามีอาการอาเจียนน้องก็เลยกินยาตามอาการจนกระทั่งตี 4ของคืนน้องก็ไปเคาะห้องแม่แล้วก็บอกแม่ว่าไม่สบายจากนั้นก็คือเซทิ้งตัวลงไปประมาณ 30-40 วิแล้วพ่อแม่ก็คือรีบพาน้องไปส่งตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแถวบ้านทันทีเลยหมอก็คือไม่รับตัวน้องไว้หมอฉุกเฉินเนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรอาจจะแค่เพลียเพราะว่าอาหารเป็นพิษวันนั้นก็คือกลับบ้านตามปกติเลยแล้ววันที่ 28 น้องมีอาการไข้ขึ้นนิดหน่อยจากนั้นคือแม่เช็ดตัววัดออกซิเจนน้องตามปกติมาวันที่ 29 คือแม่เช็ดตัวให้น้องทั้งคืนเลยแล้วประมาณ 4 ทุ่มเนี่ยน้องปวดฉี่แม่ก็คือต้องพยุงน้องน้องต้องเกาะแม่เพราะว่าตอนนั้นอะคือน้องไม่มีแรงแล้วคืนนั้นเองเล็บมือเล็บเท้าน้องเนี่ยเริ่มคล้ำทันทีใต้ตาก็คือคล้ำดำจากนั้นน้องทิ้งตัวไม่รู้สติเลยหามส่งโรงพยาบาลทันทีอยู่ห้อง ICU น้องเวลาประมาณตี 2พอถึงโรงพยาบาลน้องก็คือมีอาการหนักมากคือน้องเนี่ยดิ้นแบบไม่รู้สติแล้วก็ร้องกรี๊ดกว่าจะแบบ จับมัดมือมัดเท้าได้เพื่อที่จะแบบใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็เจาะเลือดนะคะคือใช้เวลาแบบนานพอสมควรตอนนี้คลิปเริ่มยาวนะคะเดี๋ยวจะมาต่อ EP 2นะคะทุกคน ก็คือในวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ก็รู้ผลว่าน้องเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือดซึ่งหมอเนี่ยได้ทำการเจาะไขสันหลังพบเชื้อสเตรปโตคอคคัสซูอิสหลังจากนั้นแม่ก็ได้ทำเรื่องขอส่งตัวน้องไปยังโรงพยาบาลเอกชนอีกแห่งหนึ่งที่เก่งด้านเรื่องสมองนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลที่น้องรักษาอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีเครื่องสแกนสมองจากผลตรวจของโรงพยาบาลนี้นะคะตรงกับโรงพยาบาลที่แล้วว่าน้องเนี่ยได้รับเชื้อสเตรปโตคอคคัสซูอิสขึ้นสมองหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไข้หูดับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ